UPLOAD by EC Mall สวัสดีครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็คือ MIRFAK Vlogging Kit ชุดอุปกรณ์สำหรับการบันทึกภาพนิ่งและวิดีโอของกล้องสมาร์ทโฟนและ Action Camera ในชุดนี้นะครับประกอบด้วยอุปกรณ์หลากหลายชนิด ซึ่งจะประกอบด้วยที่จับสมาร์ทโฟน MVH01 ขาตั้งกล้อง mini tripod MVT01 ไม้เซลฟี่ EP01 ไมโครโฟน MVM01 และที่สำคัญไฟ LED ML01 มาเริ่มต้นกันที่สินค้าอันแรกนะครับก็คือตัวจับสมาร์ทโฟน ตัวจับสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับงานประกอบเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับออกแบบมาได้รูปลักษณ์สวยงาม ซึ่งมันจะมีความคงทน โดยรองรับกับสมาร์ทโฟนที่มีขนาดหน้าจอ 56 มิลลิเมตรจนถึง 86 มิลลิเมตรนะครับวิธีการใช้งานก็คือมันเป็นสปริงหนีบให้ยืดออก แล้วก็เอาสมาร์ทโฟนมาใส่ ตรงนี้นะครับจะเป็นซิลิโคนทั้งหมดเลย 3 ด้าน ช่วยป้องกันริ้วรอยจากการถูกเบียดถูกเสียดสี และที่ด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามี cold shoe 3 อันนะครับ แล้วเขาก็แถม double lock ตัวนี้ให้มาอันหนึ่งนะครับ โดยตัว cold shoe ตรงนี้นะครับจะเป็นชิ้นเดียวกับแท่นจับสมาร์ทโฟนไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับ ที่ด้านล่างของตัวจับนะครับจะเป็นหัวแปรง Action Cam ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานกับสมาร์ทโฟนก็ให้ถอดออก แล้วคุณก็สามารถนำอุปกรณ์ทั้ง 2 ชิ้นนี้ไปใช้งานกับกล้อง Action Cam ได้ครับ double lock ตัวนี้นะครับเป็นโลหะทั้งหมดเลย ซึ่งจะมีการล็อก 2 ชั้น แบ่งตำแหน่งชัดเจน ช่วยป้องกันปัญหาเวลาล็อกมันยึดตัวนะครับ ที่ตัว double lock นะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นสกรู1/4 นิ้วขนาดมาตรฐานทำให้คุณสามารถนำมาติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟไมโครโฟน รวมถึงกล้องที่ฐานของเขานะครับจะเป็นที่เสียบ cold shoe คุณสามารถนำไปใช้งานกับกล้อง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มี cold shoe หรือ hot shoe ได้ครับ ต่อไปเป็นตัวขาตั้งกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับคือขาตั้งกล้องที่เขาแถมมาให้นะครับ เป็นพลาสติกเกรดดีนะครับ จากผิวสัมผัสและการออกแบบต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าทำได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางลวดลาย ซึ่งจะช่วยป้องกันการลื่นนะครับ และที่วางเท้าเนี่ยเขาก็จะมีการติดยางกันลื่นเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นสกรู1/4 นิ้วขนาดมาตรฐาน สามารถนำไปติดตั้งกับขาตั้งกล้อง หรือว่าไม้เซลฟี่ได้นะครับ แล้วนอกจากนี้เขาก็ยังมีการติดตั้งยางรองเอาไว้นะครับ เพื่อช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยกับอุปกรณ์ครับ คราวนี้ผมลองนำขาตั้งนะครับ ติดตั้งกับตัวจับสมาร์ทโฟน จะเห็นว่าขนาดเนี่ยพอดีกับการจับยึดถือเลย ต่อไปนะครับจะเป็นตัวไม้เซลฟี่ครับ ตัวไม้เซลฟี่ตัวนี้นะครับจะเป็นโลหะเกือบทั้งชิ้นเลยครับ ที่ตัวด้ามจับตรงนี้นะครับจะเป็นยางกันลื่น ที่ด้านบนนะครับจะเป็นสกรู1/4 นิ้ว ที่ด้านล่างไม้เซลฟี่นะครับก็จะเป็นรูสกรูขนาดมาตรฐาน1/4 นิ้ว เช่นกันสำหรับวิธีการใช้งานไม้เซลฟี่นะครับก็ให้เราหมุนตามสัญลักษณ์ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อหมุนแล้วก็ให้ยืดออกนะครับโดยตัวไม้เซลฟี่นะครับสามารถยืดความยาวจาก 190 มิลลิเมตรถึง 695 มิลลิเมตรครับนะครับก็มาถึงหัวใจของตัว MIRFAK Vlogging Kit นะครับก็คือเรื่องของแสงและเสียงครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัวไมโครโฟนกันก่อน ตัวนี้เป็นไมโครโฟน cardioid นะครับรับเสียงทางด้านหน้า โดยเฉพาะวัสดุเนี่ยเป็นเกรดยี่ห้อแบรนด์เลยนะครับเราจะมีการตีตา MIRFAK มานะครับโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเป็นโลหะที่ด้านหน้านะครับก็จะมีชิลป้องกันลม ส่วนที่ท้ายของไมโครโฟนนะครับก็จะเป็นช่องต่อสายสัญญาณขนาด 3.5 มิลครับรองรับการใช้งานกับทั้งกล้องและสมาร์ทโฟนครับชุดไมโครโฟนก็จะมี Dead Cat ให้มาด้วยนะครับซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำหน้าที่ป้องกันลมเมื่อเรานำไปใช้งานนอกสถานที่ โดยตัว Dead Cat นะครับถ้าเปรียบเทียบกับขนาดไมโครโฟนเนี่ยจะเห็นว่ามีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับมี shock mount ครับที่ทำหน้าที่ยึดไมโครโฟนเพื่อลดเสียงเกิดกระแทกนะครับตัว shock mount เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับที่ด้านล่างจะมีสกรูล็อกกับ hot shoe ที่ด้านท้ายนะครับจะมีช่องสกรู1/4 ขนาดมาตรฐานแล้วก็จะมีสายสัญญาณนะครับ TRS และ TRRS จุดสังเกตเนี่ยสามารถดูได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือตัว TRS จะเป็นสายขดส่วน TRS จะเป็นแค่สายตรงสำหรับการใช้งานนะครับ TRS ใช้งานกับอุปกรณ์ประเภทกล้องคอมพิวเตอร์หรืออะไรที่เป็นอุปกรณ์ที่มีช่องสัญญาณแยกกับไมค์นะครับส่วน TRS ใช้กับสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ที่ใช้ช่องสัญญาณไมโครโฟนร่วมกับหูฟังครับแล้วก็มีจุดสังเกตเล็กๆอีกนิดนึงนะครับสำหรับสาย TRRS ก็คือจะมีติด tag ไว้นะครับเป็นรูปสมาร์ทโฟน2ด้านเลยก็คือการนำเอาไปใช้กับอุปกรณ์จำพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนี่คือหน้าตาของไมโครโฟนนะครับเมื่อเรานำอุปกรณ์มาประกอบใช้งานเรียบร้อยจะเห็นว่าตัว Dead Cat เนี่ยมีขนาดใหญ่มากสำหรับใครที่นำไมโครโฟนไปใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนที่มีเลนส์มุมกว้างกล้อง Action Cam ที่มีเลนส์มุมกว้างก็อาจจะมีการติดเข้ามาในเฟรมนะครับแล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับตัวนี้คือไฟ LED ที่ชื่อว่า MOIN L1 นะครับซึ่งในชุดไฟ LED เนี่ยก็ยังจะมีอุปกรณ์เสริมก็มีแผ่น reflector นะครับสำหรับการใส่เข้าไปที่หน้าเลนส์แบบนี้ Dome reflector สำหรับการกรองแสง ซึ่งเหมาะสำหรับการนำไปใช้งานการบันทึกวิดีโอภาพบุคคลครับสายชาร์จรุ่นนี้เป็นสายชาร์จหัวแม่เหล็กนะครับใช้งานโดยการนำไปประกบกับท้ายตัวไฟครับ และอุปกรณ์เสริมชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือแผ่นเหล็กที่มีกาว 3M ติดด้านหลังนะครับสำหรับการนำไฟเนี่ยไปติดตั้งในส่วนต่างๆที่ไม่มีโลหะนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูรายละเอียดของตัวไฟกันครับตัว MOIN L1 นะครับรูปร่างของเขาเนี่ยจะเป็นรูปลูกบาศก์คิ้วนะครับที่ด้านหน้านะครับตรงนี้สามารถถอดแยกออกจากกันได้ตัวนี้คืออุปกรณ์สำหรับการใส่แผ่น reflector จะมีเขี้ยวล็อกต่างๆที่คุณสามารถนำตัวโดมมาประกอบใช้งานแบบนี้หรือคุณสามารถนำตัวแผ่น reflector มาประกอบลักษณะนี้โดยแผ่น reflector นะครับจะมีด้วยกันหลากหลายสีแต่ว่าในชุดนี้จะมีแถมแค่ตัวแผ่นสีขาวสีเดียวครับที่ตัวไฟนะครับเราจะเห็นว่าด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นกระจกใส สำหรับเมื่อตอนใช้งานนะครับห้ามจับบริเวณส่วนด้านหน้าของไฟเด็ดขาดนะครับเนื่องจากมีความร้อนสูงมากทั้ง4ด้านเราจะเห็นว่าเป็นช่องระบายอากาศทั้งหมดเลยนะครับและที่ฐานด้านล่างจะมีรูสกรูขนาดมาตรฐานสามารถนำไปติดตั้งกับอุปกรณ์ต่างๆที่ด้านหลังของตัวไฟนะครับเราจะเห็นว่ามีช่องชาร์จตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับทำให้เราสามารถนำอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กมายึดติดกับตัวไฟได้นะครับ ซึ่งจะเป็นผลดีสำหรับคนที่เป็น gaffer ครับคุณสามารถนำไฟตัวนี้เนี่ยไปประดับในที่ต่างๆนะครับใช้เป็น practical light ได้อีกด้วยครับถัดมานะครับจะเป็นปุ่มควบคุมของตัวไฟปุ่มควบคุมของตัวไฟเนี่ยวิธีใช้งานก็คือให้เรากดไป1ทีนะครับเพื่อเช็คสถานะแบตเตอรี่ของตัวไฟนะครับถ้ามีการกระพริบ5ทีก็คือแบตเตอรี่เต็ม100นะครับเมื่อเราเปิดขึ้นมาเราก็จะเห็นว่ามีแสงสีน้ำเงินปรากฏนะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมบลูทูธกับแอปพลิเคชันของตัวไฟได้เลยนะครับและเมื่อเราต้องการใช้งานตัวไฟนะครับก็ให้เรากดปุ่มค้าง3วิครับ เราจะเห็นนะครับว่าไฟตัวนี้เนี่ยด้านหน้าเป็นไฟ LED ทั้งหมด 6 ดวงนะครับโดยแบ่งครึ่งระหว่างไฟสีขาวและไฟสีโทนอุ่นและที่พิเศษที่สุดคือไฟตัวนี้เนี่ยมีความสามารถกันน้ำระดับ IP68 หรือกันน้ำที่ความลึก 10 เมตรได้ครับตัวไฟนะครับมีความสว่างที่ระดับ 1,000 ลักซ์ในระยะ 50 เซนและที่สำคัญที่สุดความสว่างของไฟตัวนี้นะครับมีค่า CRI เท่ากับ 95% ซึ่งถือว่าเป็นค่า CRI ที่ได้รับการรองรับว่าไฟตัวนี้ให้สีที่เที่ยงตรงครับสำหรับไฟ LED MOIN นะครับตัวนี้ใช้ความจุแบตเตอรี่ 800 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้งานยาวนานถึง 12 ชั่วโมงแต่ถ้าหากคุณใช้กำลังไฟสูงสุดนะครับจะมีการใช้งานได้ยาวนานแค่เพียง 2 ชั่วโมงครับสำหรับการใช้งาน MOIN L1 นะครับตัวไฟเนี่ยสามารถปรับระดับความสว่างได้ถึง 5 ระดับทั้งไฟสีขาวและไฟสีอุ่นนะครับโดยวิธีการใช้งานถ้าอยากปรับไฟสีขาวนะครับก็ให้กดปุ่ม 1 ครั้งที่ตัวไฟครับสำหรับวิธีการเปิดใช้ไฟสีอุ่นนะครับก็ให้กดสวิตช์ต่อเนื่องนะครับ6 ครั้งคือไล่สีขาวไปเรื่อยๆนะครับมันจะกลายเป็นสีอุ่นพอเปลี่ยนเป็นสีอุ่นเนี่ยคุณก็สามารถจะมาปรับระดับโดยการกด 2 ครั้งนะครับที่ตัวสวิตช์ไฟเดี๋ยวเรามาลองทดสอบความสว่างของไฟ MOIN กันนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะใช้จำลองสถานการณ์ โดยการตั้งสมาร์ทโฟนของผมนะครับในระยะ 50 เซนตามที่เขากำหนดมา เดี๋ยวผมจะปิดไฟ key light ตัวนี้นะครับ แล้วใช้เฉพาะไฟจาก MOIN เพียงอย่างเดียว สำหรับวิธีการใช้งานไฟ MOIN นะครับ ถ้าหากว่าคุณยังไม่เข้าใจหรือว่าต้องการข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย สามารถดูในคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งจะบรรจุอยู่ในกล่องของตัวไฟ MOIN ครับ คราวนี้มาดูวิธีการใช้งานของไฟ MOIN ร่วมกับแอปพลิเคชัน MIRFAK Light นะครับ อันดับแรกให้เราเปิดสวิตช์ของไฟขึ้นมาก่อนโดยการกด1ทีที่ตัวไฟนะครับ ตัวไฟก็จะแสดงสัญญาณขึ้นมา จากนั้นนะครับให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MIRFAK Light นะครับ ซึ่งรองรับทั้งระบบ iOS และ Android จากนั้นนะครับให้คุณเปิดระบบบลูทูธในตัวเครื่อง แล้วเข้าไปที่แอปพลิเคชัน MIRFAK Light ครับ เมื่อเข้ามาถึงนะครับตัวแอปพลิเคชันนะครับก็จะตรวจสอบหาอุปกรณ์ตัว MOIN ก็ให้เรากดไปที่ชื่อของตัวอุปกรณ์เรานะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้ คราวนี้มาดูหน้าตาการใช้งานของตัวแอปพลิเคชันกันครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีหน้าตาการบอกการควบคุมความสว่างนะครับ ทั้งแสงสีขาวและแสงสีอุ่นสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ การปรับระดับไฟเนี่ยจะมีความละเอียดกว่าการกดปุ่มที่ตัวไฟนะครับ เราสามารถเซตค่าความสว่างของแสงเนี่ยได้ตั้งแต่ระดับ 10% นะครับ จนถึงระดับ 100% เลย ทั้งไฟสีขาวและก็ไฟสีอุ่นนะครับเราจะเห็นว่าจะมีค่าคำว่า Cold Light Warm Light และคำว่า Brightness นะครับ Brightness เนี่ยคือเราสามารถปรับความสว่างของไฟได้เช่นกันนะครับ ถ้าหากเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยเราก็สามารถสั่งกดปิดจากแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ คราวนี้นะครับแอปพลิเคชันเนี่ยยังมีโหมดพิเศษที่เราสามารถกดเพิ่มเติมได้ก็คือการเปิด ไฟแฟลชครับ โดยการเปิดไฟแฟลชเนี่ยเราสามารถจะตั้งค่าให้ตัวไฟเนี่ยสามารถยิงเป็นสัญญาณมอสได้อีกด้วย หรือเป็นแค่ไฟแฟลชธรรมดานะครับ อันนี้คือสัญญาณ SOS นะครับ เป็นรหัสมอสนะครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถตั้งค่าฟีเจอร์ลับของตัวไฟตัวนี้ได้นะครับ โดยทำการแตะปุ่มฟันเฟืองนะครับที่ด้านบนมุมซ้าย เมื่อกดเข้ามานะครับจะเห็นฟีเจอร์ลับก็คือการกดปุ่ม 3 ทีบนตัวเครื่อง ปุ่ม 3 ทีบนตัวเครื่องเนี่ยสามารถจะเซตว่าอยากให้ไฟตัวนี้ส่งสัญญาณมอสหรือว่าส่งเป็น flashing ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น flashing ดูนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวไฟเนี่ยก็สามารถจะตั้งค่าทำการปิดตัวเองเมื่อไม่ใช้งานได้ด้วยนะครับที่ตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าถ้าหากเราอยากจะเปลี่ยนชื่อไฟตัวนี้เป็นชื่อของเราโดยเฉพาะเนี่ยเราก็สามารถมาตั้งค่าได้นะครับ รวมถึงโหมดพิเศษนะครับ คือโหมด Super Bright Mode Super Bright Mode คือการเร่งค่าแสงเนี่ยให้มีค่าสูงสุดนะครับ เดี๋ยวลองเปิดใช้งานดู ตอนนี้ตัวไฟเนี่ยอยู่ในโหมด Super Bright Mode นะครับ ในโหมด Super Bright Mode เนี่ยจะมีการตั้งค่าเอาไว้ว่าถ้าไฟ Overheat เนี่ยมันจะทำการตัดตัวเองนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันก็มีการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูฟีเจอร์พิเศษของตัวไฟตัวนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มปิดไฟก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มค้าง 3 วิ เมื่อเรากดปุ่มปิดไฟนะครับ ตัวไฟเนี่ยจะอยู่ในโหมด standby คราวนี้ก็ให้เรากดปุ่มฟีเจอร์ลับนะครับ โดยการกดปุ่ม 3 ครั้งต่อเนื่องติดกัน มาถึงการทดสอบไมโครโฟนของชุด MIRFAK Vlogging Kit กันนะครับ โดยผมจะแบ่งการทดสอบออกเป็น 2 อย่างใช้สมาร์ทโฟนและ Action Cam ครับ เดี๋ยวไปลองดูผลทดสอบที่ได้กันครับ นะครับ ตอนนี้ผมออกมานอกสถานที่นะครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินขณะนี้คือเสียงจากไมโครโฟนของสมาร์ทโฟนนะครับ เสียงที่ได้ยินก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบเสียง ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่คือเสียงที่ได้ยินจากไมโครโฟนของสมาร์ทโฟนครับ ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนมาใช้ไมโครโฟนของ MIRFAK นะครับ ทดสอบเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสียงจากไมโครโฟน MIRFAK ครับ เมื่อเราต่อไมโครโฟนของ MIRFAK เข้ากับตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเสียงนะครับมีคุณภาพดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่ปัญหาก็คือเมื่อเราใช้ไมโครโฟนเนี่ยเสียงรบกวนเนี่ยก็จะมีค่าดังขึ้นมาตามความสามารถของไมค์นะครับ เนื่องจากไมค์ตัวนี้นะครับไม่มี low filter ในตัว มันไม่สามารถกรองเสียงย่านต่ำตัดทิ้งไปได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อุปกรณ์เสริมครับ คือ Dead Cat นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงที่มีการใช้ Dead Cat ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทดสอบเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทดสอบเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราผ่านการใช้งานทดสอบกับตัวสมาร์ทโฟนไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะใช้กล้อง Action Camera นะครับของ GoPro ร่วมกับอุปกรณ์เสริมของเขาเนี่ยที่เป็นไมโครโฟนด้วยกับไมโครโฟน MIRFAK เนี่ยคุณภาพเสียงที่ได้จะเป็นอย่างไร ตอนนี้นะครับเสียงที่ทุกท่านได้ยินเป็นเสียงจากอุปกรณ์เสริมของตัวกล้อง GoPro นะครับ ทดสอบเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่คือเสียงที่ได้ยินจากไมโครโฟนเสริมของกล้อง GoPro ครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะลองติดตั้งตัวไมโครโฟน MIRFAK นะครับกับตัวกล้อง Action Camera แล้วมาลองฟังเสียงที่ได้ยินกันครับ ตอนนี้นะครับเสียงที่ท่านได้ยินเป็นเสียงจากไมโครโฟน MIRFAK ต่อกับอุปกรณ์เสริมของ GoPro นะครับ มาฟังเสียงกันครับ ทดสอบเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่คือเสียงจากไมโครโฟน MIRFAK ต่อผ่านอุปกรณ์เสริมของกล้อง Action Camera ครับ จากตัวอย่างที่เพิ่งรับชมไปเมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นว่า GoPro บวกกับไมค์เสริมของเขาเนี่ยจะทำหน้าที่รับเสียงได้ดังกว่า แต่ขณะเดียวกันก็คือเสียงรบกวนเนี่ยก็จะติดมาด้วยนะครับ แต่ทางด้าน MIRFAK เนี่ยรับเสียงได้เบากว่าก็จริง แต่ตัว MIRFAK สามารถเก็บรายละเอียดเสียงที่เป็นคำพูดได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับการ vlog ตัว MIRFAK เนี่ยก็จะทำหน้าที่ได้ดีกว่า ถึงแม้ว่าจะเก็บเสียงได้เบากว่านั่นเองครับ มาถึงช่วงท้ายวิดีโอนะครับ โดยสรุปเกี่ยวกับตัว MIRFAK Vlogging Kit ผมให้คำนิยาม 4 คำเลยว่า ง่าย สะดวก ครบครัน และคุ้มค่าครับคำว่าง่ายเนี่ยหมายความว่าคุณเป็นมือใหม่ คุณก็สามารถใช้งานอุปกรณ์ชุดนี้ได้ สะดวกคือชุดอุปกรณ์พวกนี้สามารถนำไปดัดแปลงใช้งานได้หลากหลายประเภท นอกจากการที่ใช้ร่วมกันแล้ว คุณยังสามารถนำไปใช้กับอุปกรณ์อื่นๆได้อีกด้วย ครบครันคือทุกความต้องการของช่างภาพ ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพนิ่ง หรือวิดีโอที่บันทึกจากกล้องมือถือ และกล้อง Action Camera ก็สามารถนำชุดอุปกรณ์ตัวนี้ไปตอบโจทย์การใช้งานได้ครับ ความคุ้มค่าชุดอุปกรณ์นี้นะครับถ้าเทียบกับการซื้อแยกชิ้นส่วนแล้วมานำประกอบกันเนี่ยจะมีราคาสูงกว่า แต่ชุดอุปกรณ์ตัวนี้ให้มาครบเลยทั้งแสงเสียงทั้งที่จับชุดเดียวเนี่ยคุณสามารถนำไปใช้งาน หรือไปทำงานในระดับมืออาชีพได้เลยครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ผมขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ถ้าใครติดตามทางช่อง Facebook ของเรา อย่าลืมกด See First เพื่อไม่ให้คุณพลาดข่าวสารใหม่ๆ ที่เราทำการอัปเดตนะครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องขอจากลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม สวัสดีครับ